สวัสดีครับ ผมนายธรรมทานสุภบุญครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกห้าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่หกขีดแปดครับ เอ่อ ข้อที่จะทำข้อหนึ่งครับ เริ่มจากเข้าฐานข้อมูล ครับ ครับ ข้อหนึ่งนะครับ เขียน เอส คิว แอล จำนวน เอ่อ แสดงจำนวน type วิดีโอว่ามีกี่เรื่อง โดยไม่นับเรื่องซ้ำกันครับ เอ่อ ถ้าดูที่ตาราง table นะครับ ของวิดีโอ อ่ะ type เนี่ยก็จะมีอยู่หลายอันใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ type หนึ่งก็คือ drama ครับ ที่มี เอ่อ Gone with the Breeze เนี่ยฮะ ที่มันมีสองอัน มันน่าจะเป็นคนละแผ่นกันอะไรเงี้ย แปลว่าสองอันนี้ต้องนับรวมกันเป็นอันเดียวครับ อ่ะ ครับ ก็เริ่ม select ผมใช้เป็น select star ไว้ก่อนนะครับ ก็ from from ตารางก็คือวิดีโอ ชื่อว่า v อ่ะ คราวนี้ตามโจทย์ต้องการให้แสดง เอ่อ จำนวน type ใช่ไหมครับ ก็เป็น v dot video type ครับ เอ่อ นอกจากแสดงวิดีโอ type เนี่ย เราต้องบอกด้วยว่ามีทั้งหมดกี่เรื่อง เพราะฉะนั้นเราจะใช้การเขามานับนะครับว่า ว่ามันมีทั้งหมดกี่เรื่อง อ่ะ เราก็จะเขาเป็นชื่อของมันนะฮะ โอเคฮะ แต่คราวเนี้ย เนื่องจากเราไม่ต้องการเรื่องที่มันซ้ำกันใช่ไหมครับ เราเลยจะใช้คำสั่งตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ก็คือคำสั่ง เอ่อ this เป็นคำสั่ง distribute นะครับ เอ้ย distance นะครับ เอาไว้ เอ่อ ไม่ให้ตัวข้อมูลเนี่ยมันนับซ้ำกันนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ group by นะครับ โดยเราจะแบ่งกลุ่มตาม type ของวิดีโอนะครับ จะเป็น v dot video type ปึ๊บอ่าโอเคครับ ก็จะออกมาแล้วฮะ จะมี sci-fi comedy เห็นไหมครับว่าดราม่าเนี่ย คือดราม่าในตารางเนี่ย ถึงมันจะมีอยู่สองเรื่องนะครับ แต่ว่าก็ออกมาอันเดียวครับ เพราะว่ามันคือ มันคือเรื่องเดียวกันครับ ครับ เสร็จแล้วครับข้อหนึ่ง ขอบคุณครับ